เชิญฟังบทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
พระนางมารีทรงรีบออกเดินทางไปยังเมืองหนึ่ง ในแถบภูเขาแคว้นยูเดีย พระนางเสด็จเข้าไปในบ้านของเซคาริยาและทรงทักทายนางเอลิซาเบธ เมื่อนางเอลิซาเบธได้ยินคำทักทายของพระนางมารีบุตรในครรภ์ก็ดิ้น นางเอลิซาเบธได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยมร้องเสียงดังว่า เธอได้รับพระพรยิ่งกว่าหญิงใดๆ และลูกของเธอก็ได้รับพระพรด้วย ทำไมหนอพระมารดาของพระองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงเสด็จมาเยี่ยมข้าพเจ้า เมื่อฉันได้ยินคำทักทายของเธอลูกในครรภ์ของฉันก็ดิ้นด้วยความยินดี เธอเป็นสุขที่เชื่อว่าพระวาจาที่พระเจ้าตรัสแก่เธอไว้จะเป็นจริง พระนางมารีตรัสว่าวิญญาณข้าพเจ้าประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า จิตใจของข้าพเจ้าชื่นชมยินดีในพระเจ้า พระผู้กอบกู้ข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทอดพระเนตรผู้รับใช้ต่ำต้อยของพระองค์ตั้งแต่นี้ไปชนทุกสมัยจะเรียกข้าพเจ้าเป็นผู้มีบุญ ผู้ทรงสรรพานุภาพทรงกระทำกิจการยิ่งใหญ่สำหรับข้าพเจ้า พระนามของพระองค์ศักดิ์สิทธิ์พระกรุณาต่อผู้ยำเกรงพระองค์แผ่ไปตลอดทุกกาลสมัย พระองค์ทรงยกพระกรแสดงพระอานุภาพทรงขับไล่ผู้มีใจมักใหญ่ใฝ่สูงให้กระจัดกระจายไป ทรงคว่ำผู้ทรงอำนาจจากบัลลังก์และทรงยกย่องผู้ต่ำต้อยให้สูงขึ้น พระองค์ประทานสิ่งดีทั้งหลายแก่ผู้อดอยากทรงส่งเศรษฐีให้กลับไปมือเปล่า พระองค์ทรงช่วยเหลืออิสราเอลผู้รับใช้ของพระองค์โดยทรงระลึกถึงพระกรุณาดังที่ทรงสัญญาไว้แก่บรรพบุรุษของเราแก่อับราฮัมและบุตรหลานตลอดไป พระนางมารีประทับอยู่กับนางเอลิซาเบธประมาณสามเดือนจึงกลับบ้าน พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
เชิญนั่ง
พี่น้องที่รัก หลายคน อยากส่งลูกมาเรียนโรงเรียนมารี ในบุรีรัมย์ ในโคราช ที่กบินทร์บุรี ที่ศรีสะเกษ ที่กันทรลักษณ์ ได้ยินชื่อโรงเรียนมารี มารีมาจากไหน เมื่อประมาณ สองพัน ปีที่ผ่านมา หญิงชาย สามีภรรยาคู่หนึ่ง ชายชื่อยอกิม ภรรยาชื่ออันนา แต่งงานกันมาหลายปีดีดับ ไม่มีลูก ชาวบ้านใกล้เรือนเคียง ก็มองสามีภรรยาคู่นี้ ด้วยสายตาของความสงสัย เพราะ ชาวยิว ถือว่า ครอบครัวใดที่แต่งงานแล้ว ไม่มีลูกเป็นหมัน ครอบครัวนั้นพระไม่อวยพร แต่ทำไมยอกิมและอันนาเป็นคนดีอ่ะ เป็นคนมีคุณธรรม ทำไมพระเจ้าไม่อวยพร ไหนบอกทำดีได้ดีไงวอนขอแล้วได้ไงแล้วทำไมไม่ได้ ยอกิมถึงกับออกไปในที่เปลี่ยวนะครับไปภาวนา วอนขอพระผู้เป็นเจ้า เป็นเวลาหลายวันหลายคืน ที่สุดพระเป็นเจ้าพระองค์ก็ประทานให้ ให้อันนา ภรรยาของยอกิม ตั้งครรภ์ ทั้งทั้งที่ชราแล้ว ก็ให้กำเนิดบุตรีและตั้งชื่อว่ามาริอา มาริอาคนนี้แหละ ต่อมาได้มั่นกับโยเซฟ และพระเป็นเจ้าพระองค์นี้ส่งเทวดากราเบียน มาบอกว่า พระเป็นเจ้าโปรดปราน มารี อยากให้เป็นแม่ ของพระเยซูเจ้า มารีตอนนั้นตั้งใจว่าแม้จะมั่นกับนักบุญโยเซฟแต่สำหรับชาวยิวแล้ว เขามีวิธี ในลักษณะที่เหมือนถือศีลแปด จะไม่ยุ่งเกี่ยวกันฉันสามีภรรยา และจะถือพรหมจรรย์ตลอดชีวิต เทวดาก็บอกว่าสิ่งที่เธอตั้งใจที่จะถือพรหมจรรย์ตลอดชีวิตนั้น เป็นไปได้ บุตรที่เกิดในท้องของเธอ จะเกิดด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเป็นเจ้า ไม่ใช่เกิดด้วยการกระทำของมนุษย์ มารี เชื่อ แต่ไม่เข้าใจ แต่ยอมรับ ก็รับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาในครรภ์ เมื่อให้กำเนิดองค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็ดูแลองค์พระเยซูคริสต์เจ้า จนกระทั่งองค์พระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแม่ที่ชื่อมารีคนนี้ก็อยู่ใต้เชิงกางเขนจนกระทั่งลูก สิ้นใจ ด้วยความดีของพระแม่มารีซึ่งมีความสุภาพ ดูแลองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เชื่อฟังพระผู้เป็นเจ้าแม้ว่าสิ่งที่ได้รับมอบหมาย จะไม่เข้าใจ แต่เธอก็ปฏิบัติตาม พระเป็นเจ้าพระองค์จึงประทานพระพรพิเศษให้กับหญิงที่ชื่อมารีคนนี้ ถามว่าแม่พระตายไหม พี่น้อง แม่พระตาย เมื่อถึงเวลาแล้วแม่พระตาย เมื่อแม่พระตายพระเป็นเจ้าพระองค์ได้ปลุกแม่พระ ให้เสด็จกลับคืนชีพและก็ยกขึ้นสู่สวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ แม่พระได้รับการยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณแต่ว่าเมื่อแม่พระอยู่บนสวรรค์แล้วพระแม่มารีอยู่บนสวรรค์แล้ว พระแม่มารียังเป็นห่วง บรรดามนุษย์ที่อยู่ในโลกนี้ พระแม่มารีก็ ประจักษ์มา ปรากฏองค์มาหลายครั้ง มีอยู่ครั้งหนึ่ง ในจำนวนหลายๆครั้ง นักบุญดอมินิก นักบุญดอมินิกเนี่ย เป็นบาทหลวงท่านหนึ่งนะครับ เป็นชาวสเปน ดอมินิกนั้น พยายามที่จะ ออกไปเทศนาสั่งสอน ที่ประเทศฝรั่งเศส และพยายามที่จะทำให้คนกลุ่มหนึ่ง ชื่อชาวอันบีเจียน กลับใจ พยายามที่จะทำให้กลับใจแต่ว่าก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งนั้นพยายามที่จะต่อต้าน ต่อต้านนักบุญดอมินิก ดอมินิก กลุ้มใจ ไม่รู้จะทำยังไง ไม่สามารถที่จะทำให้บรรดาผู้ต่อต้านนั้นยอมรับได้ ที่สุดนั้นดอมินิกก็ เข้าไปในวัดแห่งหนึ่ง ก็ไปสวดภาวนาวอนขอพระผู้เป็นเจ้า วอนขอแม่พระ ทำยังไงดี โดยในบัดดลนั้นเองแม่พระได้ประจักษ์มา แล้วก็บอกกับดอมินิกว่า ให้ เธอนำสิ่งนี้ ไปเผยแผ่ สิ่งนี้ที่แม่พระให้นั้นก็คือสายประคำ สายประคำที่แม่พระได้ให้กับนักบุญดอมินิก เป็นอย่างนี้พี่น้อง นักบุญดอมินิก ก็ นำสายประคำนี้ ไปเผยแผ่ แล้วก็แม่พระก็แนะนำว่าให้สวดสายประคำ การสวดสายประคำนั้นก็เริ่มต้นจากการสวดวันทามารี สิบเม็ด แล้วก็สลับด้วย ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายแล้วก็วอนขอ ว่าเราต้องการอะไร ที่สุดนั้นจากการที่ นักบุญดอมินิกนะครับซึ่งได้รับ สายประคำและเผยแผ่ไป ก็มีการสวดภาวนา แล้วก็ที่สุดนั้นคนที่ต่อต้าน ก็ เปลี่ยนจากการต่อต้าน มาให้ความร่วมมือ คนที่ไม่เชื่อ ก็ได้มาเชื่อและก็กลับใจ นักบุญดอมินิกนะครับก็ได้ ตอนหลังได้แต่งได้รับการแต่งตั้งเป็นนักบุญแล้วก็สายประคำนั้นก็ตกมาจนถึงพวกเราทุกวันนี้ พี่น้องคำว่าสายประคำ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า rosary R O S A R Y rosary มาจากคำว่า rose ซึ่งแปลว่าดอกกุหลาบ เพราะฉะนั้นทุกครั้ง ที่เรา สวดสายประคำแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดแต่ละเม็ด เท่ากับว่าเรานั้นได้เอาดอกกุหลาบมาร้อยเรียง แล้วก็ ทำให้เป็นมงกุฎ มอบให้กับ แม่พระ เพราะฉะนั้นพี่น้องคนที่สวดสายประคำคนที่สวดบรรทามาริอาหรือแม้แต่คนที่สวดไม่เป็นแต่ว่าจิตใจ ยก ขึ้นไปหาแม่พระ อาจจะบอกว่าข้าแต่พระแม่มาริอาข้าแต่พระแม่มารี ตอนนี้ ลูกมีความทุกข์ใจอย่างนี้ตอนนี้ลูกประสบปัญหาอย่างนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้า ขอพระแม่ได้ช่วยปัดเป่า มีหลายคนนะครับที่สวด วอนขอพระแม่มารีแม้แต่คนที่มาก่อสร้าง เนี่ยอาคารแมรี่โดมนี่แหละ ตอนนั้นเขาอยู่ที่ปากช่องเขาไปก่อสร้างอาคารให้คุณพ่อ แล้วเขาบอกว่า เขาเจอวิกฤต หมุนเงินไม่ทัน ลูกน้องทิ้งงาน นะคนที่เป็นเฒ่าแก่ก็จะต้องปรับเขา จะทำยังไง ต้องทำหินล้าง ตึกเจ็ดชั้น ตอนเย็นเขาเห็นบรรดาเด็กๆเนี่ย มาสวดภาวนาต่อหน้าพระรูปแม่พระ ทุกเย็นเพราะว่าที่นั่นพ่อเลี้ยงเลี้ยงเด็กเอาไว้ประมาณสี่สิบคน ก่อนจะไปพักผ่อนเด็กก็จะมาสวดภาวนาเขาก็เห็นเด็กมาสวดเขาก็มาสวด สวดซื่อๆง่ายๆนี่แหละ ไม่ต้องสวดบทบรรทามาริอาด้วยซ้ำไป เขาบอกว่าหลังจากนั้นนะครับประมาณสัก หนึ่งถึงสองสัปดาห์ปัญหาได้คลี่คลาย แล้วเขาก็ถามว่าผมจะขอไปซื้อ รูปแม่พระ อย่างเงี้ยแต่ว่าเล็กๆที่ไหน ก็เลยบอกเขา เขาก็ไปซื้อรูปแม่พระนะครับแล้วเวลาที่เขามาทำอาคารแมรี่โดมให้เขาก็ เอารูปแม่พระมาด้วย แล้วเขาก็นับถือ นี่คือประสบการณ์ ของ พี่น้องคนหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่เป็นคนคริสต์ นับถือศาสนาพุทธแต่มีความเชื่อเชื่อว่าวอนขอแล้วจะได้ เพราะฉะนั้นพี่น้อง แม่พระเป็นแม่ของทุกคน และในช่วงเดือนนี้นะครับ พระศาสนจักรในประเทศไทยพระสังฆราชนะครับก็ได้รณรงค์ ให้เราสวด ปีที่แล้ว รณรงค์ให้สวด สายประคำเนี่ยนะครับ รวมกันในประเทศไทยเนี่ย สามแสนสาย แล้วก็ปรากฏว่า ตลอดเดือนตุลาคมนะครับ ในประเทศไทยสวดสายประคำ สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก สาย ปีนี้ก็รณรงค์อีกให้สวดปีนี้ตั้งเป้าเอาไว้ห้าแสนสาย ห้าแสนสาย นะครับสายหนึ่งมีห้าสิบเมตร เพราะฉะนั้นพี่น้องสามารถที่จะสวดนะครับพี่น้องที่เป็น ชาวพุทธก็สวดได้นะครับสวดวันทามาลีได้ก็สวดสายประคำได้ สบายสบาย นะครูหมวยก็สวดได้นะครับ นะ ใครก็สวดได้แม่บ๊วยนี่สวดตลอดนะครับ สวดไปนะเวลาที่คุณพ่อไปเยี่ยมแม่บ๊วยเนี่ยสวดสายประคำ แม่ทองสุขนี่สวด นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนที่สวดสายประคำนะครับคนนั้นนะจะจะได้รับพระพร คนนั้นจะจะพ้นภัย ก็ขอ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับเป็นต้นคุณครูในวันนี้ แทนที่จะได้ไปพักผ่อนคุณครูก็เสียสละเวลามา ขอแม่พระได้วอนขอองค์ผู้เป็นเจ้าประทานพระพร ให้อย่างอุดมนะครับให้มีความเจริญก้าวหน้าให้มีความสุข ปัญหาใดๆที่เรามีขอพระองค์ได้ปัดเป่า ให้เบาบางและ ให้หมดสิ้นไปขอพระเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
อาเมน